สวัสดีครับ วันนี้เรามาต่อกันที่ข้อ 14 นะครับ ในเรื่องร้อยละอัตราส่วนเหมือนเดิมนะครับ โอเค เขาบอกว่ายังไงครับกำหนดให้เห็นไหมครับ กำหนดให้ a ลบ5เป็น จากเรื่องเดิมนะครับที่เราเคยคุยกันแล้วนะครับ อันนี้เป็นเลข 100 นะครับ a ลบ5เป็นเอามาใส่ตรงนี้นะครับ ถ้าสมมุติว่าท่านไหน ยังไม่เข้าใจสามารถตามดูคลิปที่เป็นเนื้อหาที่สอนแรกๆนะครับ กำหนดให้ a ลบ5เป็นเห็นไหมครับร้อยละ5ของจำนวนใดของจำนวนใดใส่ตรงนี้นะครับ แล้วทีนี้เราก็ทำการคูณทะแยงนะครับ คูณทะแยงขึ้นไป ก็จะได้เท่าไหร่ครับ ก็จะได้ 5a เท่ากับ a ลบ5คูณด้วย 100 เราอยากได้ a ก็จะเป็น a ลบ5คูณกับ 100 ส่วนด้วย 5 มาเช็คช้อยดูครับว่า ตรงไหน a ลบ5โอเค คูณด้วย 100 แสดงว่าคำตอบคือข้อ 4 นั่นเองนะครับ ยากไหมครับ ไม่ยากนะครับสำหรับข้อนี้